กราบแนบแทบล่องตูดทุกคนด้วยนะครับผมก็มีแต่คนหาว่าพี่คอมเมนต์ไม่จริงอะครับผมคือแบบทำไมต้องใช้ปกแกนหลอกลวงคนดูด้วยอะครับพอดีว่าที่จริงนะมันขึ้นแกนพี่ก็แค่ตัดต่อเอา heroic มาใส่เฉยๆทุกคนก็เลยเห็นว่าพี่นี่อยู่ heroic นะครับทุกคน วันนี้นี่คือพี่ทนไม่ไหวจริงๆแล้วนะแต่ว่าวันนี้นี่พี่จะไม่ตัดต่อนะครับโดยพี่เนี่ยจะขึ้น101ดาวให้ดูนะครับพร้อมกับปกแกนให้ดูนะครับทุกคนถ้าทุกคนเชื่อเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะครับเปลี่ยนตัวละครดีกว่ารู้สึกว่าแบบเล่นตัวละครผู้ชายแบบมันขี้แอ๊กเกินนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครผู้หญิงเกินเราจะมาในชุดนี้เลยอาจจะหาห้องนานหน่อยนะกว่าจะได้กดไลค์คลิปนี้ทุกคนต้องกดไลค์ผมด้วยนะกดไลค์หรือยังอ่ะยังไม่กดใช่ไหมนี่คือผมแบบซีเรียสมากทุกคนไม่กดติดตามให้ผมเลยอะ
Playzone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Playzone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สุ่มเจอใครเลยนะ ว้าว ทุกคนก็ดูสภาพ100 ดาวนะถ้าเราเข้ามาเราก็จะเจอแต่พวก heroic นะครับ
สวัสดี พี่สาวชื่ออะไรหรอ
มันพูดอะไรของมัน
ฮัลโหล พี่ชื่อไหม
นี่กูคุยคนกับประเทศอะไรไว้เนี่ยกูมาอยู่ประเทศพม่าหรือเปล่าวะเนี่ย
เออไม่
ปิดไมค์ไปดีกว่าเราไม่สนใจครับพอดีว่าแบบพี่นี่แบบจะมุ่งหน้าไปที่การเล่นอย่างเดียวนะครับพี่มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เพื่อนไม่ยิงเลยครับเพื่อนไม่ยิงเลยครับ ซ้ำก่อนละกันเพื่อน ตอนนี้พี่อุ้ยเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ผมหลับตาเล่นผมโทษทีว่ะอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ยมันเล่นแต่ปืนลูดอ่ะโอ้โหอัดตัวไม่เท่เลยอ่ะ นี่ก็เป็นลูกน้องพี่นะครับผมนะจ้างมาในราคาแบบไม่แพงนะผม500พอ อันนี้ก็สุ่มเจอเป็นไง สมุนพี่เองครับน้องๆคนที่ชุบพี่อยู่ตอนเนี้ยพี่ครับ พี่เล่นแต่ลูกซองครับทำไมพี่แบบดึงหัวมันก็ง่ายอ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นปืนยากๆให้ดูนะครับกดไลค์ยังกดไลค์ยังถ้าคนไม่กดไลค์เนี่ยผมจะยิงหัวไม่โดนแน่ๆเฮ้ยออกไปดิโอ้มาตันทางเราไปเลยโอ้ อี เดี๋ยวกระทืบเลยเนี่ยฮะ มาเมื่อกี้เรายังไม่เอาจริงพี่มาแล้ว ไอ้ไงนี่ไงบอกเราพี่เอาจริงเป็นไงหัวแตก ฟุกแกบ้าเมื่อกี้ฟุกครับผมเมื่อกี้ฟุก เฮ้ยโอ้อัดตัวดูดิโอ้เกิน เอาเพื่อนมึงชุบดิ หลังมึงมา โอ้อะไรครับผมเพื่อนไม่ชุบอ่ะ โอ้โหดูดิครับผมเป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาดิเอาดิ สมุนพี่จัดการมาดิ ว่าทำไมเพื่อนไม่เข้าวะมันชุบอ่ะ ยิงเลยหัวแตก นี่ไง ไอคนนี้ก็เป็นสมุนพี่อีกคนนึงเหมือนกันนะครับ คือแบบคือเขาแบบคือผมจ้างเขาให้กดสุ่มมาพร้อมกับผมไงมันก็เลยสุ่มเจอไงแหมก็ทีมแบบไม่มีพี่นะเมื่อกี้แบบทีมกับแพ้แล้วถ้าไม่มีพี่คือมันแพ้ไปนานแล้วแหละ แต่นี่คือแบบพี่ช่วยยิงหัวตัวแบกมันให้ไงเห็นไหมเกมแรกอ่ะคือถ้าตัวแบกมันไม่ตายก็คือแบบทีมแพ้เลยนะครับผม เมื่อกี้มันดาวไงมันไม่มีใครสนับสนุนมันไงใช่ไหมล่ะ ดู ไอ้ไงเป็นไงหัวแตกเป็นไงล่ะ โอ้โหแต่ว่าแม่งไม่ดาววะเฮ้ย อุ้ยทางนี้สึกหนักว่ะซ้ายเข้า เฮ้ยบอลไม่ติดไอ้เอ้ยอะไรเกมบั๊กโอ้ โปรแกรม BlueStacks ไม่โคตรกาก นี่ดูเด็กมันแอค แหม ยิงผมได้นี่คือแบบนานๆทีนี่แอคใหญ่เลยนะครับทุกคนพี่จับลูกซองแล้วก็คือแบบจะมีคนหัวโยกรัวๆนะครับ ทุกคนครับนี่เกมบั๊กอะเปล่าครับดูดิอะไรครับผมได้ damage ตั้ง800เกือบ900อะแต่ผมไม่ได้ kill เลยครับผมดูดิเป็นไงคนในทีมก็แบบได้แต่ลาดผมเท่านั้นแหละทุกคนก็ดูไว้แล้วกันโอ้โหไปแตกดู มันอยู่ไหนวะ อุ้ย เป็นไงเข้าหัว เป็นไงไอ้วอลเลยเป็นไง หัวแตกหัวแตก แอคใช่ปะเจ๊มึงกี้มึงแอคใคร แอคใครแอคใครฮะแอคใคร โอ้โหก็ให้พี่แบกอีกแล้วครับดูดิทุกคน ไอวอลพี่ไม่มีนะ เป้งเป้งเอ้ยอะไรอ่ะกูโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้แบบอะไรเข้าตาผมอะครับผมมองไม่เห็นเนี่ย โอ้ย ทำไมผมจะขึ้นแกนทั้งทีทำไมต้องมีแบบ มีแต่อุปสรรคอะครับผม โอ้ยไม่ไหวเลยครับทุกคนครับทำไมอ้าวกูลืมซื้อปืนไอ้เหี้ยอ้าว ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็มี Desert Eagle นะครับแต่ว่าดูดิ ดู damage พี่นะครับ1,800ดู kill 1 kill อ่ะพวกนั้นก็แค่ได้แต่ลาดพี่ทั้งนั้นแหละครับทุกคนดูสิมา ไอ้ไงนี่ไงเล่นลิ้นเหรอ มันอยู่หน้ากู เอาเว้ยมันจะชุบ ไม่ให้ชุบเว้ยไม่ให้ชุบเว้ย โอ้โหดูดิโอ้โหเพื่อนไม่โคตรกากว่ะ โอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะ นี่ไงระเบิดเรามีระเบิดปะ ไอ้ไง แตกซ้ายควาย ดอกไปตอกต้มเอ้ย หัวแตกไปเลย ไอ้เหี้ยอุ้ยโอ้หลังเข้าอ่ะอู้
<laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
แอกแอกแอกได้เดี๋ยวมึงเจอกูเกมหน้าเพื่อนไม่โคตรกากกูดิรอแต่รัดผมเลยดิโอ้ แหมถึงแบบคนถึงแม้แบบลูกทีมผมรัดผมก็แบบ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกครับพอดีว่าพี่แบบก็ขึ้นตอนไหนก็ได้ครับแค่ดาวเดียวเองอะครับ เป็นไงนี่ก็ลูกศิษย์พี่เองนะครับผมนะ เป็นไงลูกศิษย์พี่แบบยิงดีเซิร์ตคมเหมือนพี่เลยครับทุกคนดูดิ ดูนะทุกคนเชื่อไหมว่าแบบลูกศิษย์คนนี้แบบสามารถ เอาดาวให้ผมได้นะชัยชนะรอบนี้จะเป็นของลูกศิษย์ผมนะทุกคนไม่เชื่อก็อย่าเชื่อนะครับดู หลังมึงเข้าอ่ะเฮ้ยไอ้น้อง เอาไอ้วอลไม่ติด เอากูไม่ได้สอนมึงยิงนกนะเว้ยเฮ้ยมึงเป็นลูกศิษย์ยังไงวะเฮ้ยกูไม่ได้สอนให้มึงยิงนกนะเว้ย อะไรอะครับผมดูดิด่านนี้คือเราต้องเล่นปืนไกลนะครับพอดีว่าแบบ เราจะไปขึ้นข้างบนแบบมั่วซั่วไม่ได้นะทุกคนนะเมื่อกี้แบบผมทำเกมโคตรดีแต่ว่าแบบ ทีมไม่เข้าใจอะครับผมให้แต่ผมแบกอะครับ เอาหัวโยกแล้วนะครับหัวโยกแล้วนะครับ โอ้โหเก่งแต่ลอยหรือเปล่า เก่งแต่ลอยหรือเปล่า เก่งแต่ลอยหรือเปล่าเก่งแต่ลอยหรือเปล่า
<laughs> No, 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 no. <laughs>
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหยังไม่ได้แอคเลยเมื่อกี้มันเต้นใส่ผมไปทุกคน เดี๋ยวให้พันยาก่อนนึงเติมยาก่อนเดี๋ยวได้รู้ว่าใครจะหัวแตก <laughs> มามึงอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ด้วยไง มึงกี้มาหลอน โอ้เมื่อกี้มาหลอนเมื่อกี้มาหลอนนึง จะตามึงขาดแล้วไอ้น้อง นี่พี่ก็แบบดู damage พี่ดีๆนะครับ damage พี่ 3,000 ดูไอ้คนแรกเอาไป6 kill damage แค่ 2,500 อะไรอะครับทุกคน แหมก็แบบ มีแต่คนมาเกาะ damage พี่ครับเกาะ kill พี่นี่ดิเขาไม่แบ่งผมเลยอะครับทุกคน ก็พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาไม่ถือสาลูกศิษย์ผมหรอกครับคือสุ่มมาเจอก็ลูกศิษย์ผมทั้งหมดนั่นแหละ ดูนะคือแบบคือผมทำช่องสอนไปไงคือผมสอนลงไปในคลิปนี้เขามาดูคลิปผมแล้วเขาก็ทำตามหัวทุกคนนะไม่เชื่อทุกคนก็ลองกดติดตามช่องผมดูได้นะเฮ้ย รอบนี้เดี๋ยวอาจารย์จะฉายเดี่ยวนะทางเนี้ย เอาไงมาไหม เฮ้ยอะไรปิดตากูเมื่อกี้อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย เมื่อกี้ยังเล็งเมาส์อยู่ดีมาปิดตาทำไมโอ้ ความผิดพลาดของพี่อย่างหนักเลยนะทุกคนเมื่อกี้ ได้แต่แบบฝากความหวังให้ลูกศิษย์ นี่ไงเป็นไงลนเจอลูกศิษย์ผมแล้วลนดึงกับนอนเลยดิ เฮ้ยแม่งเอาแม่งดิแม่งดิ จัดดิน้องเหลือแค่2ตัวเองว่ะ เออ ทุกคนดูลูกศิษย์พี่ดีๆนะครับทุกคนดูนะดูนะ ตอนนี้ลูกศิษย์พี่ได้กระโจงไปแล้วนะครับเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์พี่คนหนึ่งนะครับทุกคน เป็นไงเป็นไงยิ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 ง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้ตกตายไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยิง โอ้โหใครสอนมึงยิงนกวะเนี่ย เกมนี้ผมว่าแบบ เอ้ยดูดิดูดิเป็นไงล่ะยิงหัว เอาว่ะเกมพลิกอย่างฉับพลันว่ะเฮ้ย ชุบแล้วว่ะชุบ เกมแม่งแบบโคตรตึงเลยดูดิ ก็ธรรมดาแต่แบบ100 ดาวมันเจอแต่ตึงๆเนาะ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย มาแล้วมาแล้วยิงดิยิงดิ ยิงยิง เออยิง เออสวยว่ะ ทุกคนดูลูกศิษย์พี่ดีๆนะครับทุกคนดูลูกศิษย์พี่ดีๆนะครับ ทุกคนดูลูกศิษย์พี่ดีๆนะครับ เป็นไง โหดจัดๆว่ะ เป็นไงนี่ก็ลูกศิษย์พี่นะช่วยป้องกันดาว100 ดาวพี่ไม่ให้มันล่วงนะครับทุกคนก็ดู เนี่ยไอชื่อเนี่ยอเลนเนี่ยอเลน99ไม่รู้มึงเป็นใครหรอก เป็นไงทุกคนครับ101 ดาวครับผม Grandmaster นะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นตามที่ผมขี้โม้ไว้แล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมนะบ๊ายบายฮะ
All the words will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo.